เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สภาพโคตรใหม่โคตรสวยนะครับ ไม่ได้อวยนะครับคันนี้สวยจัดจริงๆนะครับ ผมเจ้าของเก่าดูแลโคตรดีนะครับ ใครกำลังตามหาเกียร์ธรรมดา feeling ดิบๆนะครับห้ามพลาดคันนี้นะครับ เข้าใหม่นะครับ กับเจ้า ISUZU D-MAX นะครับผมได้รุ่น สองจุดห้า Z นะครับ บอกเลยว่าสวยจัดๆได้สีดำเท่ๆแบบนี้ครับ ปี สองพันสิบสาม จริงไหมไม่รู้นะครับ เพราะว่าสภาพมันใหม่จัดๆเลยนะครับผมผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละประมาณ สี่พัน ปลายๆเท่านั้นเองนะครับผมไม่แพงเลยนะครับ ฟังก์ชันออปชันมีอะไรบ้าง พาไปดูครับ ไฟหน้าเราได้ Projector Lens นะครับ ใสกริ้งเลยนะครับ ไม่มีรอยไม่มีขุ่นเลยนะครับผมเจ้าของเก่าดูแลดีนะครับ ไม่เคยผ่านอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ กระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ได้ฟอนต์ Isuzu สีแดงใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมแดงตัดเทาโครเมียมตัดดำนะครับ ลงตัวมากๆเลยครับ สภาพดีมากครับ เราได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมขอบ สิบแปด เลยนะครับ ยางใหม่มากๆนะครับผมได้แม็กสีคล้ายๆเป็นสีบรอนซ์นะครับผมสีทองตัดดำนะครับ เท่มากๆเลยนะครับ ใครอยากได้รถที่ขับไปบนท้องถนนนะครับ แล้วโดดเด่นนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เจ้า D-Max คันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Outlander ด้วยนะครับ อันนี้เดิมๆไม่มีครับเจ้าของเก่ารักรถนะครับเขาชอบนะครับไปใส่เพิ่มมาด้วยนะครับ เป็นชุดแต่งเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ก็มาดูที่สภาพข้างหลังกันต่อนะครับ ข้างๆบอดี้ข้างหลังนะครับ ไม่มีขนแมวให้เห็นเลยดีกว่านะครับ สภาพกริบๆนะครับ ได้ไฟมีโครเมียมตัดด้วยนะครับ สีแดงสีเทานะครับ แล้วก็มีฟอนต์ระบุชัดเจนนะครับ เป็นรุ่น Z D D I V G S นะครับ เป็นรุ่นยกสูง สี่ ประตูนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับใช้ได้ดีแน่นอนนะครับ ผมเปิด Max Liner มาให้ดูนะครับ ใช้งานหนักได้เลยนะครับ แล้วก็สภาพภายในนะครับ เรียวๆเลยนะครับผมใช้งานได้ดีแน่นอนจะเก็บของอะไรเยอะแยะนะครับ จะขนของจะย้ายของนะครับ หรือคุณจะมีของเยอะๆหรือจะขนคนนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ มานั่งที่ห้องโดยสารคนขับแล้วนะครับ สภาพภายในโคตรใหม่โคตรกริบนะครับ คันนี้นะครับเราเข้ามาแล้วฮะเราเห็นชัดเจนว่าจะได้เบาะ accent สีแดงเข้มๆวิวิดแบบนี้นะครับ ตัดดำนะครับ ดูวัยรุ่นดูเท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็สภาพภายนงภายในไม่มีรอยเลยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลโคตรดีนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนจอมาด้วยเป็นจอ Android นะครับ รองรับ Bluetooth ไร้สาย มี Radio มีเพลง มีแอปพลิเคชัน built-in มาให้นะครับ แล้วก็มี Navigation ด้วย สภาพปุ่มแป้นตรงกลางทั้งหมดนะครับ มี Accent Chromium นะครับผมเงาเงาเท่ๆนะครับ ไม่มีรอยนะครับ แล้วก็แอร์เย็นเฉียบนะครับ ปุ่มแป้นทุกอย่างใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีรอยเลยนะครับ ได้เกียร์ธรรมดาอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับ เป็น manual transmission นะครับ ใครชอบ feeling ดิบๆนะครับผม ราคาคันนี้ตกจากป้ายแดงมา ห้าแสน กว่าบาทแล้วนะครับ ราคาป้ายแดงโคตรแพง แปดแสน บาท วันนี้ตกมา ห้าแสน ผมตั้งไม่แพงนะครับ เพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทกับเจ้า D-Max คันนี้นะครับ ปี สองพันสิบสาม จริงไหมไม่รู้เพราะว่าสภาพใหม่จัดๆนะครับ เลขไมล์แท้ๆเพียงแค่ หนึ่งแสน สองหมื่นสี่พัน โลแท้ๆเลยนะครับ วิ่งมาโคตรน้อยเลยดีกว่านะครับ ได้กระจกไฟฟ้าออโต้ที่บานคนขับด้วยนะครับ feeling ทุกอย่างดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเข้าเกียร์ อาร์ ให้ดูเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ นี่ได้กล้องถอยหลังด้วยนะครับ มี Line Indicator บอกนะครับ ไม่ต้องกลัวชนกันแน่นอนนะครับ ใช้งานได้ดีแน่นอน ใครชอบ feeling ดิบๆนะครับ ห้ามพลาดเจ้า D-Max คันนี้แน่นอนนะครับ ผมพาไปดูข้างหลังกันต่อครับ ผมเข้ามานั่งที่ห้องผู้โดยสารตอนหลังแล้วนะครับ สภาพเบาะกริบๆนะครับ ดูเส้นตรงเส้นด้ายของเขานะครับ เย็บเดินถี่เดินตรงไม่มีขาดไม่มีรุ่ยนะครับ ได้เบาะดำตัดแดงนะครับ มีแสงธรรมชาติจากข้างหลังเข้ามาด้วยนะครับทำให้ห้องผู้โดยสารภายในนะครับ รู้สึกไม่อึดอัดไม่แคบนะครับ รู้สึกใหญ่โตนั่งสบายนะครับ แล้วก็มันนั่งสบายจริงๆด้วยว่าคันนี้นะครับ เบาะเขาค่อนข้างแบบว่านุ่มๆนะครับ ผมนั่งไปทางไกลเดินทางขึ้นคงขึ้นเขานะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างรถกันนะครับ ว่าโดนชนไหมผ่านอุบัติเหตุอะไรมาไหมนะครับ เปิดให้ดูนะครับ เม็ดอาร์คที่บานคนขับนะครับ ผมเดินตรงเดินเรียบนะครับ อยู่ครบถ้วนเลยนะครับ มาดูที่หลังขวากันต่อนะครับ ผมให้ดูกันเต็มๆนะครับ ไม่เคยผ่านอะไรมาเลย ไม่เคยแกะเลยดีกว่านะครับ เหนียวเหนียวเลยครับผมพาไปดูข้างซ้ายกันต่อครับ มาดูหลังซ้ายกันเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะครับ ผมไม่มีการย้อมแมวแน่นอนนะครับจริงๆเราขายความจริงใจอย่างเดียวนะครับ ไม่แถมพระไม่แถมผีอะไรให้ทั้งสิ้นนะครับ ได้รถดีๆโครงสร้างเดิมๆเจ้าของเก่าดูแลดีๆ ไปใช้แน่นอนนะครับ ผมเม็ดอาร์ค ครบถ้วนทุกบานเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนนะครับ ผมพาไปดูสภาพใต้ฝากระโปรงกันต่อครับ มาเลยครับ มาดูสภาพใต้ฝากระโปรงนะครับ คันนี้เราได้เครื่องของค่าย ISUZU เป็นเครื่อง ดี ดี ไอ บี จี เอส Turbo นะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบ สองพันห้าร้อย จี ซี กันเลยทีเดียวนะครับ ดีแน่นอนนะครับ ผมมาดูที่น็อตที่ฝากระโปรงด้านขวานะครับ ไม่เคยโดนถอดมันเลยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนน็อตในอยู่เดิมๆนะครับ แล้วก็มาดูที่แผ่น plate นะครับผมอันนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับ ข้อมูลอยู่ชัดเจนครบถ้วนเลยนะครับคานหน้านะครับเม็ดอาร์คนะครับ ผมกลมแบนเรียบนะครับ ด้านขวาด้านซ้ายนะครับ ผมมาดูที่คานด้านหน้าซ้ายกันต่อนะครับ ไม่มีอาการผิดปกติให้เห็นแน่นอนนะครับ ผม น็อตที่ฝาโปรงด้านซ้ายนะครับ ผมไม่โดนถอดมาเลยนะครับ สภาพเนื้อตัวเขายังเพิ่งมาไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยเป็นอย่างนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ใหม่จัดๆนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ผมกระโปรงเดิมนะครับ ผมทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับ สรุปเลยนะครับ ผมคันนี้โคตรสวยโคตรหล่อนะครับ ผมภายนอกภายในนะครับ สภาพกริบมากนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับ ผมใครกำลังตามหาเกียร์ธรรมดาราคาไม่เกิน สามแสนนะครับ ตกมาเยอะนะครับห้ามพลาดคันนี้ครับ สรุปกันนะครับ เจ้า D-Max คันนี้นะครับผมผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ประมาณ สี่พัน ปลายๆเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจซื้อสดนะครับ ไม่ต้องเสีย แวต ไม่ต้องเสียภาษีเพิ่มเติม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ราคาไหนราคานั้นเลยนะครับ สองแแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ป้ายแดงโคตรแพง แปดแสน บาทนะครับ ตกมา ห้าแสน กว่าบาทเหลือแค่ สองแปดแปด เท่านั้นเองราคาพิเศษนะครับ ห้ามต่อนะครับ โคตรถูกเลยนะครับ เพราะว่าได้ครบออปชั่นครบๆรถยกสูง สี่ ประตูนะครับ ได้สีดำได้เท่นะครับผมโครงสร้างเดิมๆนะครับ เกียร์ธรรมดา feeling ดิบๆนะครับผมสภาพกริบเลยนะครับ เลขไมล์แท้ๆที่แสนสองหมื่นโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ใครสนใจซื้อผ่อนนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เรามีใบรับประกันอย่างนี้ให้ด้วยนะครับผมรับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมนะครับหากพบเจอที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะฮะเรากล้าซื้อคืนราคาเต็มทุกคันเลยนะครับ แล้วก็หลังการขายเรามี warranty นะครับหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลสำหรับเครื่องเกียร์ของตัวรถทุกคันด้วยนะครับถ้าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับ เรามีทีมช่างมืออาชีพพร้อมดูแลคุณแน่นอนนะครับ ใครสนใจคันนี้นะฮะจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ หรือว่าโทรเข้ามาโดยตรงนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่หน้าลิงก์แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับแต่มีทางแอดมินผู้ใจดีๆดูแลคุณแน่นอนครับ